เดี๋ยวเราไปถามพี่สองคนตรงนั้นกันนะ ว่าเขาจะตอบเราว่า สองคนเลยพี่ไม่เอาเร็วๆเร็วๆอะไรพี่ชื่ออะไร
ไนท์ค่ะ
อะไรนะ
ไนท์
ไหนแล้วพี่อ่ะ
เนยค่ะ
ผมจะถามพี่สองคำถามระหว่างคนที่ชอบคนที่ใช่พี่จะเลือกอะไรครับ สวัสดีครับผมโซเฟียครับผมก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาสัมภาษณ์ผู้คนที่อยู่ในงานนี้ว่าเออนี่เป็นวันวาเลนไทน์ใช่ไหมเราจะมาถามคำถามที่ผู้ชายหรือผู้หญิงอยากรู้ก็คือ ระหว่างคนที่ใช่กับคนที่ชอบเขาจะเลือกอะไร ดูนี่ก็คือ ไม้ไก่ของผมนะเออแต่มาสอบถามเอออย่างนี้ก็เดี๋ยวเราไปดูกันในงานไปกันเลย let's go
Cause those hazard lights can't stop me.
เราเจอคนหนึ่งละเราเป็นผู้ชายครับ สวัสดีครับขอสัมภาษณ์ได้ป่ะครับผม
ได้ครับได้ครับ
วันนี้เป็นวันวาเลนไทน์แล้วพี่
ใช่ฮะ
ผมอยากจะถามว่าระหว่างคนที่ใช่กับคนที่ชอบพี่จะเลือกอะไรครับ
สำสำหรับพี่นะ
ครับผม
พี่เลือกคนที่ชอบ
ทำไมถึงเลือกคนที่ชอบครับ
เพราะเราชอบไง
เพราะเราชอบโอเคครับ ขอสัมภาษณ์ได้ป่ะ อันนี้พี่ชื่ออะไรครับ ชื่อแป้งแล้วพี่อ่ะ
ใช่
ชื่อสาย วันนี้วันอะไรพี่วันวาเลนไทน์ใช่ปะ ผมอยากจะถามพี่ว่าระหว่างคนที่ใช่กับคนที่ชอบพี่จะเลือกอะไร เอาให้พี่สายก่อน
แนะนำตัวหน่อยค่ะ
พี่จะเลือกอะไร
อะไรนะคน
ระหว่างคนที่ใช่กับคนที่ชอบครับ
คนที่ไม่ชอบ
ฮะ
ชอบ
คนที่ใช่กับคนที่ชอบพี่จะเลือก
ชอบ
คนที่ชอบใช่ไหมทำไมทำไมเลือกคนที่ชอบครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับน้องเพลงด้วยค่ะ ไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้อ่ะแล้วพี่อ่ะ
ชอบคนที่ชอบดิ
เอาคนที่ชอบแล้วทำไมถึงเลือกคนที่ชอบครับ
ก็ถ้าเราชอบ
อ๋อโอเคครับ
เราก็ต้องเลือกเขา
ตรงครับ
ขอบคุณครับ เดี๋ยวเราไปถามพี่สองคนตรงนั้นกันนะ ว่าเขาจะตอบเราว่า
เฮ้ยเอาไปเลย
พี่ครับขอสัมภาษณ์หน่อยได้ป่ะพี่ ขอถามอะไรนิดนึง สองคนเลยพี่ไม่เอาเร็วๆ อะไรพี่ชื่ออะไร
ไนท์ค่ะ
อะไรนะ
ไนท์
ไหนแล้วพี่อ่ะ
เนยค่ะ
ผมจะถามพี่สองคำถามระหว่างคนที่ชอบคนที่ใช่พี่จะเลือกอะไร เอาพี่ก่อน
คนที่ใช่
คนที่ใช่ทำไม เพราะอะไรครับ
ก็มันใช่เลย
ก็มันใช่เลยใช่ไหมโอเคแล้วพี่อ่ะ
คนที่ใช่
คนที่ใช่เพราะ
ก็เพราะว่ามันก็ใช่เลยเหมือนกัน
อ๋อโอเคขอบคุณครับ
ค่ะ
ครับ
นี่นี่นะ ตอนเขาเฉยๆเราถามพี่เขา อยากให้เขาถ่ายรูปรู้สึก ในการทำแบบนี้คลิปแรกก็คือแบบ เขินๆแต่ก็กล้าอยู่อะแต่ว่าไม่เท่าไหร่ ก็เขินเลย ไปที่เขาถาม แต่ว่าไม่ได้มันเหมือนมันไม่ค่อยกล้า พี่ครับขอสอบถามได้ไหม ได้ครับ นี่ครับนี่คือถ่ายรูปใช่ไหมเนี่ย ไอ้ผมอยากรู้พี่ชื่ออะไรครับ พี่อ่ะ แล้วพี่อ่ะ ระหว่างคนที่ชอบคนที่ใช่พี่จะเลือกอะไรสองคนพี่อ่ะครับพี่พี่ชื่ออะไร ทำไมทำไมถึงไม่เลือกครับ เลือกยากแล้วพี่อ่ะพี่ก็ไม่เลือก
เราอยู่คนเดียวดีกว่าเลือกยาก
อ๋อ โอเคครับ การถ่ายรูปมันคือการเหงื่อออกแล้วนะมา เดี๋ยวเขาได้
เอ้ยมึงไม่เอาไก่นำโชคไปด้วยเหรอ
โอ้โห กูอายว่ะเหี้ยกูแบบ
เนี่ยเอาไปแบบมึงมึงอย่าเอาไปแบบนี้ดิมึงเอาไปแบบเนี้ย อ่า
แบบ
ให้ชอบแบบ
เอ้ย
เขาถ่ายรูปเหรอ
เอ้ยเอ้ย
ฮะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อ่ะ
เก็บไก่เหรอ
เออเอาไปเถอะ เอาให้เฮ้ยเขายืนอยู่นะ
พี่ครับขอสอบถามได้ไหมพี่ ขอสอบถามได้ไหมครับ สามคนเลยนะ ไม่อายใช่ไหม โอเคพี่ชื่ออะไร
ชื่อเล
ชื่อเลพี่อ่ะ
ชื่อปายค่ะ
แล้วพี่อ่ะ
แอมเมค่ะ
อ๋อแล้วผมมีคำถามมาถาม ผมมีคำถามมาถามพี่ระหว่างคนที่ชอบคนที่ใช่พี่จะเลือกอะไร
คนที่ใช่
คนที่ใช่แล้วพี่อ่ะ
คนที่ชอบ
คนที่ชอบแล้วพี่อ่ะ
ใช่
เพราะอะไรครับ
ก็ มันมันก็มันตรงสเปคเราอะ
อ๋อตรงสเปคใช่ไหมแล้วพี่อ่ะ
ก็คนที่ชอบค่ะเพราะเราชอบ
เราชอบเอาพี่อ่ะ
ก็มันน่าจะอยู่ด้วยกันได้
อ๋อได้ขอบคุณครับ
ครับ
สอง พี่ครับขอสอบถามได้ป่ะพี่
ได้ค่ะ
ได้ใช่ไหมพี่ สองคนเลยนะพี่พี่ไม่ต้องหนีไม่ต้องหนี
ช่องอะไรเนี่ย
โซเฟียครับ
เอาไปเหรอ อ่ะค่ะ
พี่ดูพร้อมกับผมมาก <laughs> โอเคพี่พี่ชื่ออะไรครับ
กัน
การพี่อ่ะ
ป๊อปค่ะ
ผมอยากถามพี่ว่าระหว่างคนที่ชอบคนที่ใช่พี่จะเลือกอะไรครับ
เออถ้าเป็นเป็นพี่นะพี่
อ๋อพี่ก่อน ใช่
มันมันสองอย่างนะ
ตอบยากเหรอ
เออ
แสดงว่าหลายใจดีเงี้ยใช่ปะ
แต่ถ้าถ้าให้เลือกมันก็ต้องคนที่ชอบแหละ
คนที่ชอบเหรอแล้วพี่อ่ะ
เออ คนที่ใช่
คนที่ใช่เพราะอะไรครับ
ก็คนที่ใช่อ่ะมองอย่างไงก็ใช่นะ
อ๋อโอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
หอมไหม ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วเพื่อนๆก็ ความความเห็นแต่ละคนก็เออประมาณต่างกันว่าคนที่ชอบคนที่ใช่บางคนก็แบบว่าคนที่ใช่ก็อาจจะดีกว่าสำหรับบางคนคนที่ชอบก็เออแล้วแต่บางแล้วแต่คนนะว่าเออคนที่ชอบคนที่ใช่ แล้วแต่คนจะคิดเออแล้วถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปหน้าหรือคลิปต่อไปก็ไว้เจอกัน